สวัสดีครับนะ มาอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดกับ Add-on herobrine นะ ตามปกคลิป มาเปิดมาก็ตัดไม้กันก่อน นะ ตาม Basic Minecraft แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะ mod ที่ผมใช้คือ mod นี้เลย ติ้งน่าจะขึ้นมาบนหน้าจอละ โหลดได้ในเว็บ MCPEDL นะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมใช้ที่มันมี cooldown เหมือนใน Java นะ ก็ mod นี้เลย ตามนี้นะครับ ปกคลิป มาเปิดมาก็ตัดไม้กันก่อน นะ ตาม Basic Minecraft เดินมาเรื่อยๆ เจอ Rune Portal ใช่ไหม มันเรียกกันงี้มั้ง ก็ ผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมี ผมเลือกเป็น seed ที่ Minecraft มันให้มานะ มาเช็คในกล่อง โอเค lodestone ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ เอา pickaxe มาก่อน แล้วก็ gold ingot อันนี้ต้องใช้ครับ แล้วก็อุปกรณ์อะไรนิดหน่อย ไป เข้าหมู่บ้านกันดีกว่า โอ้ มีไอ้นี่ด้วย กองฟาง เก็บมาก่อน ไว้ทำอาหาร ทำขนมปัง เช็คในบ้าน โอเค มีเตียง เซตไว้ก่อนเลย ไปเรื่อยๆครับ เอาชีวิตรอดปกติ เคยเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ปึ๊บ ตีเรื่อยๆ อาวุธก็ไม่มี นี่น่าจะใช้เวลาสักพัก โอ้โห อย่างนานเลย แม่งเอ้ย ได้มา 5 อัน คุ้มค่าอยู่นะ เช็ค blacksmith กันดีกว่า เปิดมา โอ้โห แม่งเอ้ย ถ้าเข้ามาใน blacksmith ก่อนเมื่อกี้จะไม่นานขนาดนี้ เอาเถอะ มี pickaxe มีหมวกของรี obsidian 4 ก็ bundle ใช้ไม่เป็น ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน Spare ไว้แล้วกันหมวกไม่มีปัญหาอะไรละไป ทอง2ก้อน หมวกอีกแล้ว ก็แอปเปิล โอเค โอ้ยเดินติด โอเคเรามีของแล้วนะครับโล่มาจำเป็นมาก ไว้ป้องกันตัว มา นอนผ่านคืนแรกไปก่อน เข้าสู่คืนที่2ผมจะไปเก็บไอ้ตรง ไอ้บล็อกทองอะตรงนั่นอะ ไอ้ portal อะ เพราะว่ามันใช้ทำ ไอ้แท่นอัญเชิญ Herobrine ยังไงล่ะ อ่าฮะได้มา1เราต้องใช้ netherrack 2แล้วก็บล็อกทองอีก2ดังนั้นเราขาดบล็อกทองอีก1อันแค่นั้น ซึ่งผมมีไอเดียอยู่ว่าจะหาทองมาจากไหน นี่เลย Nether Portal ยังไงล่ะ แล้วเจอ Obsidian พอดีทั้ง4อัน เรียบร้อย เสร็จแล้วได้เวลาเข้าไปหาทองใน Nether กัน โอเคเข้ามาได้แล้ว โอ้แก๊ส แม่งแก๊สอีกแล้ว ได้เวลากลับ Overworld ไปทำแท่นบูชา Herobrine กันดีกว่า โอเค ไม่ว่าผ่านมานานแล้วเนี่ย หรือมันมืดไปแล้วรอบหนึ่งวะช่างมันเถอะ แม่งเอ้ยถามจริงอะขาดแค่ nugget อะเศษทองอันเดียวเนี่ยนะ โหแม่งเอ้ย ในที่สุดก็ครบสักที เอา pickaxe ทองมาเผานะ เรียบร้อย ได้มันแล้วบล็อกทอง2บล็อก มา2บล็อก แล้วก็ netherrack ครบ มี flint and steel ไปทำกันดีกว่า เชี่ยมาแล้วว่ะ Herobrine มาเลยเฮ้ยหมอกลง โอ้โห เชี่ยบรรยากาศอย่างได้อ่ะ เวลาตามล่า Herobrine หยุดตามหาฉัน เชี่ยเหมือนรู้เลยอ่ะ โอ้โห พี่กว่าจะมา ผมรออย่างนานนะ ปุ๊บโอ้ เฮ้ยใจเย็นพี่ พี่ใจเย็นพี่ พี่ พี่ พี่โหตีโคตรแรงอะ ตีอย่างแรง ติดไบเนตด้วย เรียบร้อย สู้ไม่ไหว เอ้า เฮ้ย โอ้โห ไม่ดี spawn แย่แล้วโดน spawn camp ครับ แย่แล้ว โอ้ย โอ้โห ตายวนเวียนไม่รู้จบ โดนฮีโร่บาย spawn ได้นะ ได้ อย่าให้ได้ล้างแค้น เอาเฮ้ยพี่ พี่ล่วงอย่างนี้ เรียบร้อยติดกับดัก ทำกลวยเยอะนะ ได้ ทุบแท่นออก นี่เรียบร้อย ทำแท่นใหม่ บนเวอร์ชันที่พังแล้วไงล่ะ เขาครีเอทีฟอะ แล้วก็วางป้าย แล้วก็เขียนว่า easy ยังไงล่ะ โคตรกระจอกอะ โคตรกระจอกติดกับดัก โคตรโง่อะ มาเดี๋ยวทำแท่นบูชาใหม่ให้ รับรองว่าของดี แท่นบูชาเล่นของยาก นี่ สีแดงเลย สีแดงสดเลยอ่ะ แม่งเอ้ย โอ้กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มีเป้าหมายแล้วว่ะ เออแต่มันดี เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ เชี่ย